ที่น่ารัก FC และสวัสดีบ้าน YouTube ด้วยนะคะ เที่ยง 8 นาที วันนี้หมอนัดค่ะ ไม่ได้เข้าไปหาใครเลย เพราะว่าหมอนัดแต่เช้าเลยนะจ๊ะ อยู่ในโรงพยาบาล หมอประจำตัวนัดมาขูดหินปูนนะคะเพื่อนๆ มาเช็คฟันด้วย มาเช็คฟันด้วยค่ะ ก็นี่เลยร่มรื่นนะเพื่อนๆบำบัดน้ำเสียค่ะ ร่มรื่นกอกดอก เพิ่งออกมาจาก หมอเมื่อกี้นี่เอง หมอถอนฟันก็ใจดี มาเจอหมอขูดหินปูนก็ใจดี เป็นคนที่โชคดีคนคนหนึ่งนะคะ ที่เจอหมอใจดี ขูดหินปูนแบบว่าโอ้โห เหมือนแบบ ได้ยินเหมือนหินมันกระทบกันน่ะ สุดยอดเลย ก็หมอก็ให้แนะนำไปซื้อนะคะ ไปซื้อ แปรงสีฟันที่แปรงเข้าไปในซอกนะคะ ในซอก จะมีเฉพาะเลยนะ แล้วก็ลดความเสียวนะ เนื่องจากเราดื่มน้ำชาเย็นชาร้อน ชมบรรยากาศใน โรงพยาบาลมอนอค่ะเพื่อนๆ โรงพยาบาลมอนอแถวบ้านว่านะคะ ที่ว่ามาถอนฟันนะจ๊ะ ใครถ้าติดตามว่าอยู่จะรู้นะคะว่า มีผึ้งด้วย ใครที่ติดตามว่าอยู่ก็จะรู้นะคะ ว่ามาถอนฟันที่นี่ไป ตอนนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องการ แปรงฟันด้วยนะคะ นี่สวยงามมากเลย มาที่แผนกทันตกรรมนะคะ ใหญ่โตมโหฬารนะติดอันดับที่ 9นะคะ โรงพยาบาลมนนะคะ แดดจ้าเลยนะสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูน้ำพุกันค่ะ ดอกบัวสวยมากเลย หลานชายก็จบที่นี่นะ นี่สีเหลืองนะคะ บัว หลานชายก็จบที่นี่นะคะเพื่อนๆ หลานชายลูกของน้องพ่อนะ ลูกพี่ชายคนโต ลูกพี่ชายคนโตเนาะ หลาน ก็จบที่นี่ แถวนี้ก็จะมีบัวเต็มเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ วิทยาลัยมนเรศวรมหาราชนะคะ ติดอันดับที่9นะเพื่อนๆ อันดับที่9ของประเทศไทยนะคะ พาเพื่อนๆไปดูน้ำพุกัน โอ้แจ๋วเลย สุดยอดเลยชมความงามของบัว ว้าว สีม่วงแก่นะแต่เข้ามาในกล้องก็จะเป็นสีแบบนี้ ม่วงแก่นะคะ มีปลาด้วยปลาขึ้นอยู่ แดดจ้าเลยนะคะเที่ยงกว่าๆว่าออกมาตอน 5:11 น.นะคะ 5:30 5:30ก็คุยกับหมอเสร็จนะว่าให้มาแนะนำซื้อยาสีฟันที่มันซอกซอนเข้าไปในเหงือกเราได้นะ มันจะมีชั้นใต้ผิว ของเหงือกของเรานะคะ ก็ต้องไปหาซื้อยาสีฟันแล้วก็ซื้อยาสีฟันที่มันลดการเสียวนะ เสียวนี่มันเกิดจากเราดื่มของร้อนของเย็นนะเพื่อนๆเกิดได้หลายอย่าง มีตูมด้วย <laughs> เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆเลยจ้า มีตูมด้วย3 ดอกนะคะตรงนี้ ท้องฟ้าก็นี่เลยค่ะแจ่มใสค่ะเพื่อนๆค่ะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัย นเรศวรมหาราช จะดูทางเดินไปทางนู้นตอนเย็นๆเดินดีนะแต่ว่า ก็ ทางออกจะกลับบ้านพอดีนะก็เลยถ่ายมาให้พวกเพื่อนๆดูที่ลูกพาขับรถกินหมูกระทะแล้วลูกก็พาขับรถตอนกลางคืนนะเพื่อนๆจำได้ไหมกลางคืนก็จะเป็น แสงสีอีกหนึ่งแสงสีนะคะโอ้โหแดดจ้าเลย โอ้โหนี่เรียงกันสวยมากเลย สระสองกษัตริย์ค่ะเพื่อนๆ มีชื่อว่าสระสองกษัตริย์อันนี้เป็นสีม่วงอันนี้สีม่วงแก่นะม่วงแก่ออกน้ำเงินนะคะ นี่สระสองกษัตริย์ สวยงามมากค่ะ สระสองกษัตริย์ ก็จะประดับประดาไปด้วย ดอกบัว ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะเอามาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ มีน้องผึ้งอยู่ในนี้ด้วยนี่อันนี้สีชมพูแก่ค่ะอันนี้สีม่วงสีม่วงม่วงแก่ ชมพูแก่ม่วงแก่ ให้เห็นท้องฟ้าด้วยจ้า โอ้โหสวยงามมาก ตอนเย็นๆหน้ามาขึ้น ตอนเย็นที่แบบเวลาพระอาทิตย์กำลังตกดินน่ะ หน้ามาขึ้นแบบ ไลฟ์สดอ่ะ ของกินในนี้เยอะแยะข้าวราดแกง2อย่าง35 บาท คนแน่นเลยค่ะ restaurant นะในร้านอาหาร ในโรงพยาบาล แล้วก็จะมีห้องแอร์ให้นั่ง แล้วก็มีคาเฟ่ ว่าก็ได้ฟุตสตรอเบอรี่นะครีม เพราะว่า คนแน่นเลยในนั้นนะคะ เป็นช่วงพักกลางวันพอดีก็เลย ออกมาหาอะไรทาน ข้างนอกเอานะเพราะคนแน่นที่นั่งเต็มนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยจัดไปให้ จัดไปให้สวยงามอลังการงานสร้าง ติดอันดับที่9ของประเทศไทย หมอฝีมือเก่งๆของเมืองไทยของเรา ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ กับน้ำพุ สดชื่น กลางคืนก็จะเป็นที่ลูกพาขับรถออกจากร้านหมูกระทะแล้วก็มาเนี่ย กลางคืนก็จะเป็นอีกสีสันหนึ่งนะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้า วันนี้วันที่4หมอบอกแปรงฟันได้ถูกต้องแล้ว ไอ้ที่แปรงขึ้นแปรงลงอย่างเดียวมันไม่ใช่นะเพื่อนๆต้องแปรงเข้าไปทะแยงเข้าไปในเหงือกด้วยเพราะว่า เศษอาหารมันจะเข้าไปยัดไปตามซอกนะคะ ก็แบบโอ้โหแบบบางซี่ที่เคยเสียวอยู่ก็ หลังจากที่ขูดหินปูนเสร็จ หมอก็เอาน้ำฉีดให้ น้ำเย็นเจี๊ยบอยู่ในห้องแอร์นะคะ ก็หายเสียวไปเลยนะก็รู้สึกดีขึ้น แล้วก็อีกดอกหนึ่ง นี่2 ดอกนะคะ อันนี้ดอกสีน้ำเงินค่ะแต่ว่า บรรยากาศส่องให้เป็นสีฟ้า ดอกสีน้ำเงิน สองดอกนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะของจริงจะเป็นสีน้ำเงิน บัวเงินน่าจะเป็นบัวเงินนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศมาให้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าดยาวมาตั้ง9 นาทีแล้วนะคะเอาแค่10 นาทีพอนะคะ อันนี้ไม่มีดอกเลย ใต้ร่มไม้กับ ดอกเรรวดีนะคะ จะมีรถรอบเมืองด้วยนะคะเพื่อนๆรถรอบเมือง ใหญ่ที่สุดโรงพยาบาลของเรานะคะ สวยงามมาก ยาวไปถึงนู่นใหญ่โตมโหฬารค่ะเดินไม่ทั่วนะต้องขับรถเที่ยวนะแต่ว่าหิวแล้วว่าจะไปหาอาหารทานข้างนอกเพราะข้างในคนเยอะมากนะคะ จะจากกันไปด้วย น้ำพุ เรวดี จะเอามาแค่10 นาทีพอแต่เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเราจะไปจบกันที่ดอกบัวที่เยอะๆอันนู้นนะคะ อันนี้ว่าเดินย้อนกลับมา ท้องฟ้าสวยมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในนั้นนะคะ เพราะได้เวลาไม่ได้กินข้าวเช้ามาดื่มนมไปแล้วก็ได้ ฟุตสตรอเบอรี่นะเพื่อนค่ะ กับหน้าพุดดิ้ง จะจากกันไปด้วยโอ้อันนี้ซ่อนอยู่ในนี้ค่ะสีเหลือง นี่ซ่อนกายาอยู่ในนี้นี่เองค่ะสวยงามมาก ซ่อนกายาอยู่ในนี้นี่เอง เห็นไหมถ้าเห็นมุมนี้ก็จะเห็นบัวเห็นไหม ถ้าเห็นมุมนี้ก็จะเห็นบัวนะคะ ว้าว วันนี้วัดความดันได้ความดันนะก่อนที่จะเข้าไปเอ็กซเรย์นะคะความดัน120หมอบอกโอ้โหความดันดีมากเลย ลูกชายก็บอกโอ้โหแม่ยังแข็งแรงอยู่ ออกกำลังกายทุกวันค่ะเห็นอย่างนี้นะคะ นี่สีชมพูนะดอกนี้สีชมพูดอกนั้นสีม่วงดอกริมนู้นนะคะดอกนี้สีม่วงแก่นะคะม่วงแก่ แล้วก็ถ่ายรูปตรงไหน ทำไมมันถ่ายรูปไม่ได้ อ้าวอันนี้ขึ้นอะไรอยู่คะเนี่ย อันนี้ว่าไลฟ์สดอยู่เหรอคะเนี่ย ไลฟ์สดอยู่หรืออะไรคะเนี่ย น่าจะเป็นวิดีโอนะ สวยมากเลย กับท้องฟ้าวันนี้นะคะ4 กันยายน เจอหมอใจดีทุกครั้งเลยเย้ บัวสีเหลือง ดอกบัวสีเหลือง นี่บัวสีเหลืองสวยๆนี่ ว้าวโอ้มีไฟขึ้นด้วย มีไฟขึ้นด้วยแสดงว่าเขาฉีด ไอ้นั่นนะฉีดน้ำใช่ปะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ อลังการงานสร้างอู่ก้อนเมฆมาแล้วค่ะก้อนเมฆก้อนนี้ดำมาเลยนะจ๊ะ รู้สบ้างว่าเธอ รักฉัน จะได้ไม่คิดนอกใจฉัน <laughs> เดี๋ยวว่าจะปล่อยเพลงไปเพื่อนๆร้องเองนะจ๊ะ สวยมาก สวยสุดๆสวยไม่รู้จะบรรยายยังไงคะเพื่อนๆค่ะ แต่อันนี้ทำไมมันเต็มจออ๋อ เต็มจอเลย สระสองกษัตริย์นะคะ สระสองกษัตริย์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่น่ารัก FC และสวัสดีบ้าน YouTube ด้วยนะคะเที่ยง8 นาที วันนี้หมอนัดค่ะไม่ได้เข้าไปหาใครเลยเพราะว่าหมอนัดแต่เช้าเลยนะจ๊ะ อยู่ในโรงพยาบาล หมอประจำตัวนัดมาขูดหินปูนนะคะเพื่อนๆมาเช็คฟันด้วย